ในโลกขององค์การสงครามทางทะเลหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่น่าเกรงขามที่สุดคือ เรือดำน้ำ และในหมวดหมู่เรือดำน้ำมีชื่อหนึ่งที่หลายคนจดจำได้จากโลกของวิดีโอเกมและตำนานทางการทหาร นั่นคือ Silent Hunter Ship หรือแปลตรงตัวว่า เรือดำน้ำพรานเงียบ ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของเกมจำลองการรบทางทะเลชื่อดังเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความลับ ความแม่นยำ และความเงียบสงบที่พร้อมโจมตีเมื่อศัตรูเผลอ กำเนิดของคำว่า Silent Hunter คำว่า Silent Hunter เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากเกมคอมพิวเตอร์ชื่อเดียวกัน โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้บังคับการเรือดำน้ำในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป้าหมายคือการลอบโจมตีเรือข้าศึกในทะเลเปิด ด้วยกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยทั้งการซ่อนตัว การตรวจจับและการวางแผนอย่างรอบคอบจนกลายเป็นต้นแบบของเกมจำลองเรือดำน้ำหลายเกมในปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงคำว่า Silent Hunter ยังสามารถสื่อถึงลักษณะเฉพาะของเรือดำน้ำรุ่นใหม่ในโลกแห่งยุทธวิธีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา หรือเรือดำน้ำดีเซลของรัสเซียและจีน ต่างก็พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้เรือของตนสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบที่สุด เพื่อลดโอกาสถูกตรวจพบโดยโซนาร์หรือเรดาร์ของศัตรู เทคโนโลยีเบื้องหลังความเงียบ ความเงียบคือหัวใจของเรือดำน้ำ Silent Hunter ไม่ว่าจะเป็นการใช้โครงสร้างตัวเรือที่ลดแรงสั่นสะเทือน การใช้ใบพัดที่หมุนช้าแต่มีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งการออกแบบระบบขับเคลื่อนด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือกังหันไอพ่น ล้วนเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรือดำน้ำสามารถแฝงตัวอยู่ใต้ผิวน้ำได้โดยไม่มีเสียงรบกวน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับที่ล้ำสมัย เช่นโซน่าแบบ passive ที่สามารถฟังเสียงการเคลื่อนไหวของเรือศัตรูโดยไม่ต้องปล่อยคลื่นออกไปก่อน ซึ่งทำให้เรือ Silent Hunter สามารถดักฟังและประเมินตำแหน่งของเป้าหมายได้ก่อนที่จะถูกพบ กลยุทธ์การลอบโจมตี กลยุทธ์ของเรือ Silent Hunter มักจะเน้นการซุ่มโจมตีจากระยะไกล โดยใช้ตอร์ปิโดนำวิถีหรือขีปนาวุธปล่อยจากใต้ทะเล เมื่อสามารถระบุตำแหน่งของศัตรูได้อย่างแม่นยำ เรือดำน้ำจะเคลื่อนที่ช้าๆเข้าใกล้เปลี่ยนระดับความลึกและเตรียมยิงตอร์ปิโดจากตำแหน่งที่ไม่สามารถตรวจจับได้ เมื่อเป้าหมายถูกทำลายเรือ Silent Hunter จะหายกลับสู่ความมืดเงียบของท้องทะเล โดยไม่มีการรบกวนไม่มีเสียงระเบิดดังต่อเนื่องหรือสัญญาณเรดาร์หลงเหลือความสำเร็จของภารกิจวัดจากความเงียบหลังการโจมตี Silent Hunter กับยุทธศาสตร์ระดับโลก หลายประเทศทั่วโลกต่างพัฒนาเรือดำน้ำของตนให้มีลักษณะ Silent Hunter มากขึ้นโดยเฉพาะประเทศที่มีบทบาทสำคัญในด้านการทหาร เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส เรือดำน้ำเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือสำหรับโจมตี แต่ยังเป็นตัวแปรสำคัญในการสร้างสมดุลของพลังนิวเคลียร์ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แบบ Ballistic Missile Submarine หรือ เอส เอส บี เอ็น เช่น ยู เอส เอส Ohio ของสหรัฐอเมริกา หรือ Borei Class ของรัสเซียต่างก็ถือเป็น Silent Hunter ในระดับสูงสุดเพราะนอกจากจะเคลื่อนไหวเงียบแล้ว ยังสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์จำนวนมาก ทำให้เป็นภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ลึกสุดในมหาสมุทร มรดกในวัฒนธรรมป๊อป เกม Silent Hunter ที่เปิดตัวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นต้นมาได้เปลี่ยนความเข้าใจของผู้คนทั่วไปเกี่ยวกับเรือดำน้ำ จากแค่เรือที่ซ่อนตัวใต้ทะเลให้กลายเป็นอาวุธที่ต้องใช้ทักษะและกลยุทธ์ชั้นสูง เกมนี้นำเสนอประสบการณ์ที่สมจริง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะเรือ ตรวจจับเสียงตัดสินใจยิง หรือการเอาตัวรอดจากการล่าของเรือพิฆาต ด้วยเหตุนี้ Silent Hunter จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนทั่วไปได้เข้าใจบทบาทของเรือดำน้ำในสงคราม และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในวงการทหาร การออกแบบเกมและแม้แต่การวิจัยทางวิศวกรรมทางทะเล บทสรุปเงาเงียบที่ทรงพลัง Silent Hunter ไม่ว่าจะในรูปแบบของเกมหรือแนวคิดของเรือดำน้ำจริง ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของความเงียบที่ทรงพลัง การรบที่ไม่ต้องใช้เสียงดังแต่กลับสร้างผลกระทบมหาศาลต่อสมรภูมิ ทั้งในอดีตและอนาคต ในโลกที่เทคโนโลยีทางการทหารก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง Silent Hunter ยังคงเป็นหนึ่งในตัวแทนของยุทธวิธีที่ผสานความชาญฉลาด ความละเอียดและความแม่นยำไว้ในเรือเพียงลำเดียว ที่สามารถเปลี่ยนสมรภูมิแห่งท้องทะเลได้เพียงการโจมตีครั้งเดียว